สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ ราศีธนูทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนนะครับ 2564 กันแล้ว และก็ยังคงเหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีธนูนะครับ แต่ว่าหากท่านยังไม่ทราบลัคนาก็ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของ วันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมของทุกๆปี ซึ่งก็คือ คนราศีธนูนั่นเองก็สามารถที่จะใช้อ้างอิง นะครับ ดูคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะ เอาละเดี๋ยวเราไปว่ากันกับเนื้อหาของคำพยากรณ์ ประจำเดือนนี้กันนะ สำหรับชาวธนูในเดือนกันยายนนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีดาวอยู่หลายดวงเลยล่ะที่จะโคจรเข้าไปอยู่ร่วมในเรือนการงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวพระอังคาร และก็ดาวพระอาทิตย์นะครับ ส่วนดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวราพะโชคลาภของชาวธนูนั้น ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ก็โยกหลังเข้าลัคนาจุดเกิดด้วย ที่สำคัญดาวพฤหัสดาววาสนานะครับ ถึงแม้ว่า อาจจะโคจรวิปริตถอยหลัง แต่ปลายเดือนท่านก็จะเข้าสู่เรือนการเงินนะครับ ดังนั้นสภาวะโดยรวมนะ ก็ต้องบอกกับชาวธนูว่ากันยานั้นจะเป็นเดือนที่ โดดเด่นในเกือบจะทุกๆด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรัก รวมไปแม้กระทั่งมิตรภาพรอบๆข้างคนรอบๆข้าง ต่างก็ล้วนแต่จะช่วยส่งเสริมผลักดัน ให้บารมีของชาวธนูนั้นสูงขึ้นเด่นขึ้น นะครับ ดาวพระพุธนั้นเป็นดาวการงานนะครับ ทั้งเดือนเลย นะครับ ท่านจะยังคงอยู่ประจำบ้านประจำเรือนที่เรือนการงานนะครับ ก็เป็นทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็ เป็นทั้งมหาอุดเล็งเข้าไปหาเรือนพันธุ ซึ่งดาวพันธุเองช่วงแรกๆก็ยังคง อยู่ในเรือนสหัชชะนะครับ แต่พอคล้อยเข้าไปปลายเดือน นะครับ ดาวพันธุท่านก็จะขยับถอยหลังลงไปอยู่ที่เรือนการเงิน ซึ่งก็มีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าบ้านรอคอยแขกผู้มาเยือนเป็นเกษตราธิบดีรอคอยต้อนรับอยู่แล้ว แล้วดาวการเงินเองก็เล็งเข้าไปยังเรือนมรณะนะครับ ที่มีดาวพระเกตย้ายเข้ามารองรับอีกต่อหนึ่ง ผมกำลังจะบอกกับชาวธนูว่า ในด้านการงานของชาวธนูนั้นนะครับ กันยายนจะเป็นเดือนที่การงานนั้นจะค่อนข้างจะมีความโดดเด่นมาก เราจะไม่ให้โดดเด่นได้ยังไงก็ดาวพุธดาวการงานนั้นกลับเข้าบ้านเป็นทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นทั้งมหาอุดนะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามา จะมีโชคเกิดลาภในเรื่องของงานเข้ามานะครับ ใครที่รองานอยู่หรือว่าในช่วงก่อนๆหน้านี้งานของคุณมันมีสะดุด นะครับ มีเหตุให้ต้องพักไป ให้ชะลอไป กันยายนเหตุติดขัดในหลายๆส่วนหลายๆด้าน ก็จะเริ่มหมดไปนะครับนะ อุปสรรคปัญหาต่างๆมันก็จะลดน้อยถอยลงด้วยตัวของมันเองนะครับมีโอกาสที่จะได้งานนะครับจะได้เริ่มงานใหม่ๆหรืองานที่เคยติดๆขัดๆก็จะได้เริ่มขยับปรับตัวคล่องขึ้นมากกว่าเดิม ก็เป็นว่าก็คงจะไม่ได้นั่ง รออ้าปากหาวอยู่หน้าพัดลมเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ ภาระหน้าที่ก็ จะต้องได้รับผิดชอบก็จะเริ่มทยอยเข้ามากันแล้ว ดาวพฤหัสที่เป็นทั้งดาววาสนาและก็ดาวพันธุเนี่ยยังคงเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ในเรือนสหัชชะอยู่นะ ชีวิตไม่ติดขัดหรอกครับ ยังคนมีคนรักนะยังมีคนเมตตาเอ็นดู ถึงแม้ว่าช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานั้นสภาวะรอบๆด้าน มันอาจจะทำให้คุณกดดันถึงกับขนาดธนูหลายท่านเนี่ยโซเซไปเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ถึงกับล้มมีคนคอยอุ้มไว้อยู่ คนใกล้ตัวยังเป็นมิตรที่ดีอยู่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ยังคงให้ความช่วยเหลือผลักดันแบบสุดๆเลย และดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินนั้น ก็ต้องบอกว่างานแต่ละอย่างที่มันมีเข้ามาให้ได้รับผิดชอบนั้นค่อนข้างที่จะท้าทายกับชาวธนูอยู่นะ อาจจะต้องได้ใช้การทุ่มเทต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษถึงจะสำเร็จนะครับ หากทำเหยาะๆแยะๆไม่มีทางหรอกครับ โดยเฉพาะงานบางอย่างนะค่อนข้างที่จะวัดใจมากเลยทีเดียว ถ้าทำได้ก็รวยตั้งตัวได้เลยแต่ถ้าทำพลาดขึ้นมาก็หมดตัวเช่นกัน นะครับนี่แหละถึงผมได้พยายามบอกกับชาวธนูเหลือเกินว่าพยายามตั้งใจกันหน่อยในช่วง 2-3 ปีต่อจากนี้นะครับดวงรายปีก็บอกเป็นไกด์ให้ไปแล้วว่าช่วงไหน มันจะขึ้นช่วงไหนมันจะลงนะแต่ก็เอาเถอะครับพอเข้ากันยาตุลามาแล้ว ดวงการงานจะพลิกกลับขึ้นมาโลดแล่นกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พันธุก็คือบ้านคือครอบครัวคือญาติพี่น้อง ส่วนพระเสาร์นั้นก็คือ มันเป็นดาวการเงินนะ ทรัพย์สินขนาดใหญ่ๆพวกอสังหาที่ดินต่างๆหรือแม้แต่สิ่งก่อสร้างก็ร่วมอยู่ในนั้นด้วย ผมก็กำลังจะบอกว่านะครับงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบ้านกับที่ดินกับสิ่งปลูกสร้าง หรือว่างานที่มันมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวกับเครือญาติกับคู่ครองสามีหรือภรรยาเนี่ย อาจจะนำมาซึ่งความสำเร็จ นำมาซึ่งความโชคลาภจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น นะครับก็จะเป็นการนำพาชีวิตของชาวธนูเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไปอีก อย่างนะครับด้วยดาวพระอังคารเองก็เข้าไปอยู่ในเรือนการงาน งานที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการเดินทางไปไปมามานะหรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับรถกับลากับยวดยานพาหนะพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามก็จะเริ่มที่จะมีการขยับปรับตัวที่ดีขึ้นนะ หลังจากช่วงที่ผ่านมานั้นดับเกือบจะสนิทเลยนะครับ แต่การฟื้นตัวมันก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อีกอย่างก็ต้องอาศัยชาวธนูด้วยที่จะเป็นผู้กระตุ้นนะครับเป็นผู้วางแผนแล้วก็จัดการบริหารถึงจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ก็เอาเป็นว่าในแง่ของความรู้สึกนะครับ ผมมองว่าชาวธนูกันยายนนั้น จะสบายใจขึ้นนะครับ ความกังวลก็จะลดน้อยถอยลงไป ถึงแม้ว่าอาจจะมีภาระยังดูเยอะอยู่ แต่อนาคตก็พอที่จะมองเห็นได้บ้างแล้ว มีความรู้สึกดีๆกลับเข้ามานะครับ มีความรู้สึกดีๆให้ตัวเอง มีความรู้สึกดีๆกับการงานที่ทำอยู่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ เริ่มที่จะตั้งหลักนะครับ วางแผนเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตไปในรูปแบบใหม่ๆ อารมณ์แบบว่าลุยให้ตายเลยสู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง <laughs> เหมือนช่วงกลางๆมิถุนากรกฎาจนสิงหาเนี่ย ก็คงจะหมดไปแล้วนะครับ จะไม่ทำแล้ว ภาระหน้าที่ในหลายๆอย่างก็จะ มีคนช่วยนะครับ มีคนแบ่งเบา เอาเป็นว่าสบายใจขึ้นก็แล้วกันล่ะนะ ถึงแม้ว่าภาระเองก็จะยังต้องลุยต้องสู้อยู่ แต่เส้นทางที่ต้องลุยนั้น มันไม่ว้าเหว มันมีอนาคตอยู่ในนั้น มันมีความหวังอยู่ในนั้น และมันก็มีความมั่นคงก้าวหน้าเจริญเติบโตของตัวเองอยู่ในนั้นร่วมด้วยนะครับ ด้วยในเรือนการงานนะครับ มีดาวพระพุธดาวการงานอยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวสุภะ และก็ดาวพระอังคารดาวปุตตะอันหมายถึงบริวารลูกน้อง ก็ต้องบอกกับชาวธนูว่าอย่างนี้นะ ชาวธนูบางท่านก็อาจจะได้รับมอบหมายงานอะไรสำคัญพิเศษบางอย่าง ซึ่งก็อาจจะเป็นงานที่ต้องได้รับ มีความรับผิดชอบสูงมากนะครับ หลายคนได้ขึ้นเป็นหัวหน้านะครับ ได้เป็นผู้คุมโครงการอะไรบางสิ่งบางอย่าง เริ่มที่จะมีบริวารลูกน้องเข้ามาอยู่ภายใต้การดูแล นะครับ สุริยะเล็งเข้าคูนั้นเป็นคู่มิตร วุโธสัมพันธ์กับชีโวก็เป็นคู่ปัญญานะครับ และก็มีพระอังคารเนี่ยเข้ามาสัมพันธ์ร่วมด้วย ผมกำลังจะบอกกับชาวธนูว่าอย่างนี้นะครับ สำหรับธนูท่านที่ อยู่ในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องดูแลบริวารของตัวเองนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีบริวารใหม่ๆเข้ามาหรือว่า ได้ฟอร์มทีมขึ้นเพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะได้มีการจัดอบรมสัมมนานะครับ สั่งสอนชี้แนะให้กับบริวารเหล่านั้นอยู่ นะครับ ก็อาจจะยากสักนิดนึงเสียเวลาอยู่สักหน่อย แต่ผมก็อยากจะให้ชาวธนูทำให้ดีแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่นะครับ เพราะสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปกับทีมงานนั้น พอเขาเริ่มที่จะเป็นงานนะครับ ทีมงานมีความสามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปได้แล้ว คุณจะสบายนะครับ กิจการและก็ตำแหน่งรวมไปถึงผลงานของคุณเองก็จะก้าวหน้าไปได้เร็วมาก นะครับ ก็พยายาม ใช้พระคุณสร้างความศรัทธาให้กับเหล่าบริวารของคุณให้มาก แล้วคุณก็จะได้ใจตอบกลับมานะครับ อย่าพยายามใช้พระเดชให้มากหากไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าการปกครองคนด้วย อำนาจความหวาดกลัวนั้นมันไม่ยั่งยืนหรอกครับ เผลอๆยังเป็นการสร้างศัตรูในที่ลับให้กับตัวเองอีกต่างหาก วันข้างหน้าหากคุณเพลียงพล้ำ คุณจะโดนเหยียบซ้ำ แม้กระทั่งโดนแทงข้างหลังด้วยซ้ำไปหากเผลอนะครับ อันนี้ก็เตือนกันเอาไว้นะ ดาวพระอาทิตย์ที่เข้ามากุมกันกับดาวพระอังคารไม่ค่อยที่จะถูกกันหรอกครับ มักจะเกิดเรื่องระหองระแหงกันภายในองค์กร ระวังปากเสียงระวังคำพูดกันสักนิดนั่นแหละครับ บางอย่างก็ต้องคำนึงถึงมาตรฐานของคนอื่นด้วยนะ อย่ายึดเอามาตรฐานของตัวเองเป็นหลัก แม่ทัพกุนซือที่ดีต้องรู้จักยืดรู้จักหดนะครับ กับการใช้กฎใช้ระเบียบรู้จักรุกรู้จักรับรู้จักถอย นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวธนูนะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ตามนะครับทำงานภายใต้คำสั่งอีกทอดหนึ่งอีกต่อหนึ่ง อาจจะได้รับการกดดันจากผู้ที่เขามีอำนาจกว่าคุณลงมานะครับ การงานเองมันก็ มีความจุกจิกต้องแข่งขันกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับ มันมีภาระเข้ามาก็ขอให้อดทนอย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนมากนะครับ ถึงยังไงพระอาทิตย์ก็ยังคงให้คุณนะครับพฤหัสเองก็ถือว่ายังหนุนชะตาอยู่ หากมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมันก็เป็นแค่ในเรื่องของงาน มันก็เป็นเวลาของงานเท่านั้นแหละครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องส่วนตัว ถึงแม้ว่าอาจจะจุกจิกยุ้มยิ้มอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ได้เงินนะ ถึงแม้ผู้ใหญ่เขาจะจู้จี้อยู่บ้าง แต่เขาก็เอ็นดูคุณนะครับ เห็นคุณเป็นหนึ่งในองค์กรไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ดาวพระอังคารที่มาจากเรือนปุตตะก็ยังหมายถึงบุตรหลานบริวารร่วมด้วย ก็ต้องบอก กับชาวธนูว่าอาจจะมีธนูหลายท่านเนี่ยต้องได้ลำบากคอยช่วยเหลือประคับประคอง ลูกหลานของตัวเองอยู่ในเดือนนี้นะครับ ต้องคอยช่วยเหลือเขาชีวิตที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราลูกๆหลานๆก็ยังคงมีอยู่ในเดือนนี้นะครับ ด้วยดาวพระพุธที่เป็นทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นทั้งมหาอุดอยู่ในเรือนการงานนะ ดาวพระพุธนั้นนอกจากจะเป็นดาวการงานและก็ยังคงเป็นดาวคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาร่วมด้วย ฉะนั้นงานที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นคณะจะประสบผลสำเร็จ อาจจะได้รับผลประโยชน์ค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียว ส่วนการเงินนั้นนะครับพระเสาร์ดาวการเงินยังคงเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงอยู่ในบ้านของตัวเอง ดาวพระศุกร์อีกดวงหนึ่งก็ได้โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนราพะโชคลาภแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีร่วมด้วยอีกดวงหนึ่ง การเงินในเดือนนี้จะขยับปรับตัวดีขึ้นมาก จริงๆถือว่าเป็นเดือนที่การเงินโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวธนู ถึงแม้ว่าการงานมันอาจจะมีภาระต้องรับผิดชอบมากอยู่นะครับต้องลำบากในการดิ้นรนคิดค้นหาช่องทางใหม่ๆหาคอนเทนต์หา ทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเองหรือแม้แต่ใครที่ทำงานอยู่แล้วก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยเข้ากับสภาวะในปัจจุบัน แต่ว่าการเงินนั้น มันก็ได้นะครับยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากยิ่งดิ้นรนเยอะ ก็ยิ่งได้ตังค์เยอะเช่นกันธนูหลายๆท่านเนี่ยมีแหล่งทำเงิน ที่ไหลเข้ามาหาตัวเองเนี่ยมากกว่า1ช่องทางด้วยซ้ำไป ปัตตานีไปเป็นเกษตรและก็มหาอุดอยู่ในเรือนการงานเล็งเข้าพันธุ นะครับดาวการเงินเองก็เป็นเกษตรอยู่ในบ้านของตัวเองเล็งเข้ามรณะแล้วก็มีพระเกศนั้นเข้ามากระตุ้น อยู่ฝั่งตรงข้าม ธนูหลายคนไปลงทุนไว้หลายที่นะครับ หรือมีผู้ร่วมหุ้นลงทุนอยู่หลายคนช่วงนี้ รายรับเงินปันผลจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะให้หุ้นส่วนกับคนภายในครอบครัวนะจะเป็นการดีที่สุด หลายคนมีแหล่งทำเงินทางไกลนะครับหรือการลงทุนในต่างชาติ ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเงินก้อนไหลเข้ามาร่วมด้วยนะครับและการลงทุนที่ผมหมายถึงนอกจากจะใช้เม็ดเงินหว่านลงไปความทุ่มเทของคุณทุ่มเทลงไปก็ยังรวมไปถึงทรัพยากรส่วนบุคคลในครอบครัวร่วมด้วยนะครับ หรือถ้าจะพูดให้ง่ายๆก็คือ ใครที่มีคู่มีลูกมีบุตรมีหลานทำงานอยู่ต่างประเทศช่วงนี้ จะมีเงินส่งเข้ามาดีมากนะครับเอาเป็นว่ามีโชคมีราบในเรื่องของการเงินเข้ามาในเดือนนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีเลยใครที่ชอบเสี่ยงชอบเสียวก็ซื้อติดๆกระเป๋าไว้บ้างนะครับจะได้ไม่เสียโอกาส หรือใครที่มีการเจรจาทางผลประโยชน์การเงินเก่าๆที่ยังคงตกค้างหรือเงินตกเบิกพวกนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับคืนด้วยแต่ก็อาจจะอยู่ช่วงปลายๆเดือนเป็นต้นไปแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะพระเสาร์ดาวการเงินถึงแม้ว่าจะเป็นเกษตราธิบดีแต่ช่วงนี้ท่านก็พักองศา ลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ก็คงต้องบอกว่าภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลยังรับผิดชอบเนี่ยมันยังมีเยอะอยู่ถึงแม้ว่าหาเงินได้ดีขึ้นแต่มันก็จะเข้ามาเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวมันก็จะออกไปแล้ว เข้ามาแล้วก็ไปเข้ามาแล้วก็ไปประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่าได้ไปกังวลอะไรเยอะเลยครับถือซะว่า มันเป็นการใช้จ่ายปลดเปลื้องภาระหนักอกหนักใจออกไป นะครับเงินเก็บอาจจะไม่มีเข้ามามากนักสักเท่าไหร่ก็ถือซะว่ามันแปลงไปอยู่ในรูปแบบของทรัพย์สินอื่นๆก็แล้วกันนะครับแต่รวมๆแล้วจะจับจ่ายใช้สอยในเดือนนี้ก็ถือว่ายังคงคล่องมากอยู่นะครับก็คล่องมากกว่าช่วงที่ผ่านๆมาก็แล้วกันละ เพราะว่าเงินใหม่ๆมันก็มีเข้ามาเติมอยู่เรื่อยๆนะส่วนสุขภาพนั้น ปวดเมื่อยตามตัวนะตามแขนตามขาตามข้อตามกระดูกนะครับหลังข้อเข่าข้อมือพวกเนี้ยโอ้ยธนูพวกคุณไปทำอะไรมาเดือนนี้ <laughs> ทำไมดูเรี่ยวแรงมันสะบักสะบอมอ่อนล้าเหลือเกิน ถนอมสุขภาพกันหน่อยนะครับ ก็หยิบยกของหนักหรือว่า ทำงานหนักก็ระมัดระวัง การ หยิบยกผิดที่ผิดทางกันสักนิดนึงนะเดี๋ยวจะเกิดเคล็ดขัดยอกได้ นะ ช่วงวันที่1ไปจนถึงวันที่5นะครับยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ช่วงนี้มันมีความอึดอัดกับสภาวะรอบๆตัวมันเหมือนกับ โดนตีกรอบให้ทำอะไรไม่ได้มากอ่ะมันต้องทำอะไรอยู่กับที่อยู่ซ้ำๆเดิมๆอ่ะ จะขยับมากก็ไม่ได้ให้ระมัดระวังสุขภาพของคนในบ้านในครอบครัวนะครับ พอขยับมาวันที่6ไปจนถึงวันที่10เริ่มที่จะขยับปรับตัวดีขึ้นในด้านการงานนะครับ งานหลายๆอย่างก็เริ่มที่จะเดินหน้าได้บ้างแล้วจะเริ่มมีคนเข้ามาแบ่งเบาภาระในหลายๆภาคส่วน วันที่11 12 13งานจะยังคงดีต่อเนื่องนะครับเงินเองก็เริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นด้วย มีเงินใช้นะครับธนูหลายๆท่านเนี่ยมีแหล่งเงินที่ไม่สามารถระบุที่มาไหลเข้ามาร่วมด้วยนะครับ แต่ก็จะเหนื่อยกับบริวารนั่นแหละเป็นพิเศษนะครับ3วันนี้อย่าเพิ่งขยับอะไรมากนะครับอยากจะให้เป็นช่วงเตรียมการเอาไว้ก่อนนะครับ พอวันที่14 15 16 17นะครับโอ้ยเงินดีมากช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากภายนอกสูงมากจู่ๆจะมีคนเอามาให้นะครับ ลองเอาไปสังเกตดูแต่ประมาณวันที่14 15ระวังสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะ พอขยับไปวันที่18ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยดียาวเลยครับมีภาระต้องดูแลเยอะ แต่การเงินถึงแม้ว่าจะมีเข้ามาแต่มันก็มีเหตุต้องได้ใช้ต้องได้จ่ายอยู่นะครับโดยเฉพาะไปปลายเดือนนะวันที่23เป็นต้นไปมีเกณฑ์รายจ่ายเพียบ <laughs> แต่ก็เป็นรายจ่ายที่มันเป็นประโยชน์กับตัวของคุณเองนั่นแหละนะชาวธนูนะและก็อีกอย่างหนึ่งคุณเองก็รู้อยู่แล้วแหละคงเตรียมการไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วก็คงไม่ติดไม่ขัดอะไร ส่วนความรักของชาวธนูนั้นนะครับเดือนกันยายนเป็นเดือนที่ความรักของชาวธนูดีมากเลย นะครับทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่เลย ดาวพฤหัสโยกหน้าดาวศุกร์โยกหลังเข้าลัคนาจุดเกิดโอ้ยเสน่ห์แรงครับ มีคนพยายามเข้าหาต่างเพศเองก็ให้ความสนอกสนใจ ธนูคนโสดหลายๆคนช่วงนี้นะอาจจะมีคนเข้ามาเสนอตัวมากกว่า1คนด้วยซ้ำไป หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายนะครับก็อาจจะมีคนคบคนคุยด้วยหลายคนมีคนรออัพสถานะ เพิ่มขึ้นไปนะครับก็หลายคน <laughs> ความสัมพันธ์มันเป็นแบบกลุ่มไม่รู้นะแต่ว่าดาวพระศุกร์ที่เข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะเล็งเข้าปุตตะอย่างเงี้ยยังไงยังไงถ้าอยู่ในช่วง ของ อายุนะครับที่มันสามารถเป็นไปได้ยังไงผมก็มองว่ามีคนเข้ามาสานสัมพันธ์แน่ๆล่ะครับ ก็อาจจะในที่ทำงานนั่นแหละที่จะได้มาพบมาเจอกันนะส่วนคนมีคู่นั้นนะครับจะเป็นเดือนที่คู่ครองจะนำพาซึ่งสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะครับเขาก็จะช่วยผลักดันสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ก็จะสามารถให้คำแนะนำดีๆให้เป็นกุญซือที่ดีให้ รวมไปแม้กระทั่ง สนับสนุนในด้านของคุณทรัพย์ร่วมด้วยนะครับโอ้ยถือว่าดีมากๆเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยล่ะครับตั้งแต่ปลายสิงหาเข้ามาแล้วเข้ากันยามาก็ยังดีผ่านเข้าไปตุลาก็ยังคงดีอยู่แต่ว่าตุลาก็อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นแหละครับมันเข้ามาร่วมด้วยก็เดี๋ยวจะไป แจกแจงกันในเดือนหน้านะเอาก็คงฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวธนูก่อนนะครับสำหรับเดือนกันยายน ขอบพระคุณมากๆกับทุกการรับชมทุกๆการติดตามนะครับทุกยอดไลค์ยอดวิว ยอด Subscribe การติดตามขอบพระคุณมากๆครับรวมไปแม้กระทั่งคอมเมนต์นะครับคำติคำชมโอ้ยผมเข้าไปอ่านแล้วอุ่นใจมากๆครับมีกำลังใจเหลือเกิน แล้วก็มีอีกอย่างที่จะแถมทิ้งท้ายเอาไว้ให้กับชาวธนูนะครับกับสถานการณ์โรคระบาดโควิดในปัจจุบันเผื่อจะได้เอาไปวางแผนกับชีวิตนะ สิงหากันยานี้จะเป็นช่วง พีคสุดๆแล้วล่ะครับเลวร้ายสุดๆแล้วพอขยับเข้าไปปลายกันยาเข้าตุลาเนี่ยสถานการณ์จะเริ่มทรงตัวแล้วก็คลายตัวออกนะครับพวกหยูกพวกยาเองก็จะเริ่มทยอยเข้ามามากขึ้นกว่าช่วงก่อนๆรูปแบบของการรักษารูปแบบของยาใหม่ๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เลือกใช้ สะดวกสบายมากขึ้นก็จะเริ่มมีเข้ามานะครับฉะนั้นความกังวลใจของคนในสังคมเองก็จะคลายตัวลงองค์กรหลายๆองค์กรก็จะเริ่มคลายล็อกปลดล็อกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ที่มันยังคงดุเดือดอยู่ก็ยังคงเป็นสถานการณ์ทางการเมืองนะครับปลายกันยาเข้าตุลาช่วงนี้จะเป็นช่วงวุ่นวายมากนะครับก็เอาไปวางแผนการใช้ชีวิตกันก็แล้วกันนะเอ้าฝากทิ้งท้ายเอาไว้ให้กับชาวธนูเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกแจกแจงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งแต่บางอย่างมันก็พูดมากไม่ได้นะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับคนมีสีเอาก็เอาเป็นว่า ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้เป็นเดือนที่ดีของชาวธนูนะครับขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์นะครับแล้วก็มีเงินทำบุญเยอะๆสวัสดีครับ